โอ้โห วันเกิดนี่เขาใช้ช่างเลยเหรอ
ใช่
อืม
พ่อถึงเหรอ ไปจอดรถไหนอ่ะ
จอดข้างในที่ศิลปินไงเขาให้ศิลปินจอด
มันเข้ามาไม่ได้แล้วนะ
เอาก็จอดตรงฝั่งตรงข้ามศิลปินจอดตรงนั้น
อ๋อ ตลก ตลกก็อีจอดอีกตรงนึงเหรอ
ไม่รู้แต่ศิลปินจอดตรงนั้น อยู่นั่นก็จะมีอุงอิง
ไอเอีย
โจยมนินทร์วัดศิวดลละน้อย
อ่า รถศิลปิน
เสียนนท์
เออ
แค่นี้แหละ แล้วก็ติ๋มกุสุมา
โอเค
นี่ก็ล็อกประตูไว้แล้ว ไม่ให้เข้าแล้วใช่
เอาไว้ละ ปังจัง
ฟังมากเลยนะ เหลือที่จอดอีกอยู่ แต่ไม่มีใครมาแล้วมั้งเข้ามาหมดแล้ว
แล้วอยู่ไหนของขวัญวันเกิด
ฮะ
แล้วอยู่ไหนของขวัญวันเกิด
มึงต้องเอาอะไรอีก อีปา
เอา
ย
เอาสิ
มีอะไรอีก เขียนคิ้วไม่เท่ากันนี่เอาเท่าไหร่ ช่าง
วันนี้ยังไม่ได้อวยพรคุณแม่เลยนะ
ถ้าช่างไม่จัดตามนี่ขอนะรถช่างยางแบนนะวันเนี้ย ลูกปาล์มไปแต่งให้ต้าเหรอ <laughs> แรงจังเลยโว้ย
ตั้งแต่หน้าโกสุมเหรอ
โอ้โห ถ้านี่รู้ว่าช่างอุบลจะมานะวันนี้นี่เรียกช่างนี่มาแล้ว โอ้ฝนหยองฝนตกเล่นเราหลอดวะเนาะ มาลุ้นกันนะครับว่าคืนนี้เราจะรอดไหมนะครับ พี่มอสครับ เป็นไงครับ น่าจะรอดฝนไหมครับ ระบบไฟเราเตรียมรับมือแล้วใช่ไหมครับ
save ทุกอย่างยกเว้น save ตัวเอง
โอ๊ย save ตัวเองหน่อยเถอะขอร้อง มาสิ ที่วัดอยู่ไหนวะ โอ้ยทุกคน เมื่อนี่สิเว้าสู่ฟังไปจุดเลขธูป ได้292ฟ้าเหลี่ยมแพบๆได้292แต่ว่า ออกพิเศษ <laughs> ออกพิเศษ29กับ99 92กับ92ตัว ทั้งบนล่างเลยไม่ได้เจ้าของซื้อแต่ ฮานอยปกติ ซื้อถิ่มไว้แต่ปกติ VIP ก็ไปออกอีกได้ป่ะนี่22ออกเบิดแล้วเลขธูปบ่ยังดอกบ่ต้องไปนำเด้อเลขธูปเลขใหญ่ บ่ต้องไปซื้อ มันออกเลขฮานอยแหละ ลุยออกเลขฮานอยละ มาทีมมาดูระบบไฟนะครับ โอ๊ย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 
ฝนตกอ่ะได้ย้ายที่ตรงนั้นเปียกเลย
ตรงไหนอ่ะ
ตรงหนูนั่ง
แล้วตรงนี้มันโอเคเหรอ
มันมีผ้าใบปูไงตรงนั้นหนูไม่มี
เหรอ ผ้าใบนี้มันกันฝนเหรอ
ไม่ครับมันก็ย้อยอยู่
ใครบอกว่ามันกันฝนอ่ะ
พี่ซื้อทุเรียนมาจากไหนอ่ะ
ฮะ จากบ้านไปเอามากินสิ
ไม่หนูนึกว่าซื้ออยู่ข้างหน้า
ไม่กินเหรอ กินไหม
แต่ว่าเดี๋ยวไปซื้อเอาก็ได้
ไม่ได้เอากับอีว่าเอกอ่ะ มันซื้อมา3 แพ็คหรอซื้อมาทำไมไม่รู้ ฮะ เจ้เจ้าไปนี่ เจ้าย่างเข้าไปนี่เจ้าเห็นบอสซ่องนี่เต้นสมเลี้ยวซ้ายเป็นต้นชมพู่นั่น เขา จัดงานบวชอยู่นั่นเจ้าไปเลยนั่นห้ามซื้อไป งานบวช ไปถาม งานบวชอยู่ตรงไหนข้างสิเต้นนี่ หามันเอานะ
ส้มบอกส้มอะไรบอก
เออ แมนขายสมหล่อแล้วหล่อแล้วยางไปพ่อเขาได้ยางต่อเท่านั้นล่ะ หาเขาซื้อน้ำเหล้า หอม ไม่ประทับใจหอมเลยนะวันนี้ ไม่ประทับใจมาก ใช่ งานหน้าน่าจะเปลี่ยนคนกลางแล้วนะ น่าจะตกงานแล้วแหละ ไก่กินทุเรียนไหม
อะไรป้า
ไปแบ่งทุเรียนกับหอมมากินไป
โอเค
แม่กินไหม ไม่กินเลยเหรอ
อยู่ไม่ได้
แต่อีอ้วนมันเอาทุเรียนไปเก็บในเต็นท์นะพรุ่งนี้จะเก็บได้หรือเปล่า
ถ้ากลิ่นมันไม่แรง
โอ้โห ฮะ มานี่
ก็จะเป็นหนูแล้วแหละ
ไม่แต่ว่าอันนั้นมันยังไม่สุกไงมันน่าจะไม่แรงเท่าไหร่
วันนั้นเหมือนกันเหรอ พี่วีกับพี่เกลเอาทุเรียนไปปอก
นี่
ที่ไป
หอม
ยายไก่ไม่อยู่เลย
แบ่งอาร์มด้วยนะ ทุกคนครับ เดี๋ยวไปดูหน้าเวทีก่อนนะ โอ้โห ฝนตกริน อุ้ยฟ้าเหลี่ยมแผลบๆแล้ว ฟ้าเหลี่ยมอ่ะ โอ้ เนี่ย ว่าสิบ่เงิดก็เสียแล้วสิเงิดอีกแล้วหั่น เนี่ย ว่าสิบ่เงิดก็เงิดอีกก่อน ฝนตกก็นั่งตากฝนได้บัดนี้เอาไปเอามาโอ้ พี่น้องหมู่เจ้าคือบ่เข้าร่ม นี่ ดู ย่านสาดเสีย ย่านสาดเสีย <laughs> ย่านคนใหญ่สาด บ่ลุกหนีจาก หม่องนั่งเลย ฝนตกลิ้นซ้ำ โอ้ยอมใจนะครับยอมใจคือนับถือสปิริตนะโอ้ไม่นับถือสปิริตนับถือพี่น้องนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับ นับถือใจจริงๆ เอาใจไปเลยนะครับ ฝนลิ้นก็ยังนั่งถ่า อันนี้คือทีมของ True ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับอันนี้ทีม True ครับทีม True มาติด Wi-Fi ให้ขอบคุณบริษัท True Corporation นะครับ ที่มา เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับ ทีมงานของเรานะครับ คืนนี้ไม่ต้องกลัวไม่มีสัญญาณนะครับมี Wi-Fi นะครับ วันนี้บริษัท True น่าจะแค่ว่าเห็นหลายคนแห้ง True มาเนี่ย เพิ่นน่าสิเป็นบริษัทมาแบบหลายแบบใหญ่เลยนะครับ ขอบคุณบริษัท True Operation โอ้ Operation พะนะ True Corporation แม่นบ่ True Corporation
ยะ
ไม่ใช่ Operation นะ
ยะ
True Corporation True Corporation ว่าบุ๋มถ่ายคลิปเหรอ
ผมถ่ายคลิปไปแล้ววันนี้
ได้กี่คลิปวะบุ๋ม
ผมถ่ายวันละ2คลิปพอเช้าเย็น
อ๋อโอเค
ถ่ายแค่นี้ น่ารักน่ารัก
รายได้ทั้งหมดยกเข้ากองทุน
หมู่บ้าน
โอเค พี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ
เด็ก
ฮะ
หัวโปกน้อย
โอเค โอเค เจอกันคลิปหน้าโอ้โห นะครับ
วันนี้จะได้ใช้ขนไหมนี่